สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน บรรยากาศสดๆกับตลาดบ้านยางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันอาทิตย์ที่สามสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ งัวงามงัวเลี้ยงงัวสาวงัวทองงัวไทยๆงัวเนื้อนะครับผม สำรวจอัปเดตราคาวัวล่าสุดครับ สำหรับท่านใดที่ตามหางัวไปเลี้ยงหรืออยู่หูราคากลางปัจจุบันครับ สัญญาณ ใส่ได้บ่นะครับผม ภาพเสียงชัดเจนดีบ่นะครับผมกดหนึ่งให้ในเด้อพี่น้อง ถ้าชัดเจนกับกดหนึ่งให้แน่นะครับผม เบิ่งอยู่ อำเภอจังหวัดใดนะครับผมอ้าวฝากคอมเมนต์ที่ชมครับเดี๋ยวสำรวจอัปเดตราคาวัวครับไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้องไปครับ ภาพเสียงชัดเจนกดหนึ่งให้ในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องเอาไปเบิ่งราคางัว ล่าสุดนะครับไปครับ ลูกแม่อีหลาหรือบักลาอะไรนี่
ของคุณยายดวง
ของคุณยายบอยู่ ตัวนี้แม่นี่บ่ครับตัวยืน
คุณยายดวง
อืมยายบอยู่ ห่วยเอ้า พามาเบิ่งงัวงามเลย เอ้าภาพเสียงพอเบิ่งได้บ่ แม่สาวบ่น้อง
แม่ครับแม่สาวครับ
โอ้
โอเคสามหนึ่งไม่ได้
สัญญาณบ่ค่อยดี <laughs> ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
แม่ครับ
เปิดราคาไว้
สองหมื่นสี่พันบาท
สองหมื่นสี่พันบาท
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีให้ร้อยกิโล นี่ครับสองหมื่นสี่พันบาท สัญญาณบ่ดีบ่อยู่ในป่าบ่
เนี่ยไปในป่า
สองหมื่นสี่พัน
แม่ครับผม
ลูกสาวเค เอฟ สามหนึ่ง
แม่น นี่เบื้องหน้าเลยคือพอเป๊ะเลยครับ
โอ้ หน้าตา หน้าคือพอเลย
ผู้เสี่ยงกินเก่งครับ
หนังหนาซาใหญ่ตัวนี้เป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ห่วย มาทายผู้ฝนคือย่อยเนาะบัดนี้ <laughs> นี่ครับเครื่องดำดีพวกหางยาวนี่ครับเลี่ยมโต ตัวเดียวบ่น้อง
แม่นเบิดครับ
อ๋อแมนเบิดเลยนะครับตัวนี้นะครับที่เด็ด ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ยังไม่ได้สนตะไคร้ เอา ตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยละ สองหมื่น
สี่พันบาท
สี่พันบาทตัวต่อมาแล้วน้องตัวเทิกนี่เลย
สามหมื่นครับ
คู่นี่เนาะ แพ็คคู่
ครับแพ็คคู่แดงๆครับนี่
เห็นมาเนาะวันนี้เอ้าแดงแดงจึงเครื่องนี่
ลูกไส้ซอกโกแลตทั้งสองตัวเลย
ลูกไส้ช็อกโกแลต สามหมื่นสองโตสามหมื่น
แม่นครับ
ถือตัวละสิบห้าร้อย หมื่นหมื่นห้า
แม่นครับ
ถือตัวละหมื่นห้าตัวนี้ตัวแม่ ตัวแม่หนึ่งผูหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
เนี่ยตัวนี้ตัวแม่
เอาเป็นวัวงามคูครับพี่น้อง
นี่ครับตัวนี้ตัวผู้ นี่ครับแดงยิ่งเครื่องเลยลูกสาวเออลูกไส้ช็อกโกแลตกับลูกสาวช็อกโกแลต ภาพเสียงชัดเจนดีบ่นอนี่ครับฝากคอมเมนต์ด้วยพี่น้องนี่ครับขั้นบ่ เอ่อบ่บ่ชัดเจนสิภายในบ่เกินสิบนาทีนะครับพี่น้อง ถ้าชัดเจนก็กดเอ่อคอมเมนต์มาบอกนะครับ เบิ่งอยู่ไสจังหวัดอำเภอนะครับผมตัวนี้ลูกสาวกับลูกชายช็อกโกแลต
แม่นครับ
พ่อช็อกโกแลตนะครับผมอ้ายกับน้อง
ไปครับน้องครับของเดียวกันครับมาของ
คอกเดียวกันเรื่องหน้าตา หน้าตา เด็กชายกับเด็กหญิงส่วนสูงสูสีกันประมาณร้อยยี่สิบ
เอายี่สิบห้าบวกลบครับ
ยี่สิบห้าบวกลบ หนึ่งสองสามสามตัวเนาะน้องเนาะ
แม่นครับครับแม่ม่านแม่ม่าน
ฮะเอาแม่ม่านน้ำเอาเอาบัดนี้
แม่ม่านแดงๆครับ
เอาไปหาแม่แม่ม่านเนาะ โขงเจียมชัดเจนดีเอาขอบคุณหลายๆครับผมเนี่ยครับผมตัวนี้ภาพเบิ่งบรรยากาศสดๆประกันท้อง
ตัวนี้แม่ม่านสามเดือนครับ ประกันท้องครับ
ตัวนี้ท้องพ่อได้น้อง
ท้องยังคือ ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งแน่นอนตัวนี้
เอาท้องเคฟสามหนึ่ง หัวกำลังสิหล่นอยู่
แม่นครับหัวหลุนธรรมศาสตร์ครับตัวนี้
เสียงดีแต่ภาพบ่ชัดมันเอาขออภัยน้ำแต่บัดนี้อาจสิบ่โดนกันแนวนี้ฝนกำลังย่อยมันแนวอะไรอีกบัดนี้ใต้ตอดปั๊บหลดฝนย่อยปั๊บหลด <laughs> นี่ครับฝนกำลังย่อยได้
เก้าพันห้าร้อยบาท
หมื่น หมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับจัดโปรไปเลย
ทองสามเดือนเคฟสามหนึ่ง
แม่นครับ
ห่วยเอาเอาไปโทรไปน้อง
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองห้าเจ็ดครับ
สองห้าเจ็ด
เก้าหนึ่งแปดสี่ครับ
เก้าหนึ่งแปดสี่ อำเภอ
ม่วงสามสิบครับ
ม่วงสามสิบอุบลนะครับผม โอ้นี่ครับ
แม่ท้องตัวละบ่พอสองหมื่น
หมื่นเก้าพัน ห้าร้อย เอาเบิ่งจะเขียนบ่เห็นหรอบาดนี้พี่น้องแต่ว่าสัญญาณเกิด ฝนตกแม่เหมือนนี่แม่โอ้ย พลาดแล้ว ฝนตกเล่นละบาดนี้ เอานี่ละพี่น้องใครสนใจกันโทรมาตามนั้นน้องๆเนาะ อ่าโอเคมันหมานครับผม โอเค ยังชัดยังพอเบิ่งได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ จังเลยเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เอาไว้กับท้ายคลิปอีกนะครับผมฝนกำลังหย่อยพอดี เดี๋ยวยางมาทางนี้ก่อน งัวขึ้นแล้วบ่ครับมันว่าอันมันขึ้นบางโตครับบางโตก็ส่งเก่าห้อย ฝนขึ้นย่อยไล่มื้อนี้
อ่ะ
ฝนขึ้นย่อยแล้วโอ้ย
โอ้ยฝนหน่อยว่าไปขาย
เรียกโตแล้วบัดนี้
เอามาขายครับ
นี่บ่ เบิ่งได้อยู่นะอยู่กรุงเทพเบิ่งได้อยู่ตัวใดแจ้งว่าได้ตัวนี้
หมื่นเอ็ดครับ
เมื่อเน็ตกับเจ็ดร้อย <laughs> ห้องไว้หนึ่งหมื่น ก็อีกพันหนึ่ง ตัวนี้น้อยเนาะ แม่สาว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ฝนขึ้นย่อยเนาะบาทนี่ภาพคือสิบสัตว์ปานไหนขออภัยน้ำเลือพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทตัวนี้ตัวได้อีกไง รอบบาทนี่พี่น้องเอ้ยสัญญาณคือสิบดี แปดพันเจ็ดร้อย ตัวนั้นหมื่น แค่พันนะตัวนี้ แค่พันนะตัวนี้ เก้าพันเจ็ดลงราคาไป ได้ได้
หมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันแม่กับลูกลูกตัวเถิกนี่ครับ ว่าจะพาเบิ้งบรรยากาศสดๆบัดฝนตกห้ามอีกระบาดนี่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้ว ฝนตกย่อยๆตัวนี้ก็สองหมื่น เจ็ดพันเพิ่นห้องไว้ราคาห้องไว้นะครับผม เอาแต่คอยเลือกคอยพิจารณาเบิ่งเอา สองหมื่นเจ็ดพันตัวนั้นเนี่ยเจ็ดบาทป่ะนี่
สองหมื่นพัน
ตัวนั้นสองหมื่นก็อีกพันหนึ่ง นี่ครับสองหมื่นหนึ่งพันตัวนั้น อ้าวคอยเลือกคอยเบิ่งเอา เนี่ยครับตัวนี้สองหมื่นพันหนึ่ง
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่งามๆเลยตัวนี้ เบิ่งเครื่องเบิ่งดากให้ เครื่องดำดีพ่วงหางกันยาว ยังชัดบ่เนาะฝากคอมเมนต์นี่เลยพี่น้องโมโหกันในทางนี้เพราะว่าทางนี้มันชัดอยู่นะก็บ่แน่ใจ ว่าทางอื่นตัวสูงก็สี่สิบห้าสองหมื่นเอ็ด ตัวนั้นจะสองหมื่นเจ็ด แดงจึงคืง นะครับ นี่ แม่กับลูกไปหางัวแม่ลูกสองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นหนึ่งพัน
ลูกตัวแม่งามๆแม่ก็สูงร้อยสี่สิบห้าบวก นะครับ
นั่นนั่นมอส
นี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวก แม่ลูก
อ่าอ่านั่นน่ะซุ่มนั่นละ
เอา ตัวนี้ก็สองหมื่นเจ็ดกำลังดูดกันอยู่พอดี ตัวใดอีกได้เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบอร์โทรไปแม่ขั้นเบิดแล้ว
แปดห้าไป บ่แล้วดอก เหลืออยู่แปดกว่า
เบอร์โทรเบอร์ใดไอ้
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
หกสองหนึ่งสามครับ
หกสองหนึ่งสาม
โทรมาเร็วเด้อมันสิเบิดก่อนเด้
โทรมาด่วนๆเพิ่นว่า
ด่วนครับด่วน
แค่เห็นหงบ่เห็นในตอนนี้ <laughs> คืนจักดีบ่ดีเออบ่ได้เปิดเบิ่งอีกเครื่องหนึง
สองหมื่นกว่าครับ
นี่ครับบรรยากาศ ตลาดสุดละมุนจังหน่อย
ไม่ไหวนะครับ
เมื่อวานก็ ฝนบ่ตกมื้อนี้ฝน ย่อย
แม่นี่เนี่ยนี่สองหมื่นกว่านี่
ขออภัยนำเด้อพี่น้องโอ้ เอาย่างต่อเบิ่งจักหน่อยจักชัดว่าชัดวะนี่ เบิดแล้ววะพี่
เดี๋ยวนี่ค่ะ
แม่นบ่เลยที่สันนี่
เนี่ย
แค่ว่าครับแบบนี้
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพันแม่สาวหน่อย เลี่ยมตัวดีตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับแม่นี่ เครื่องดำดีพอหางยาวสูงประมาณร้อยสามสิบ ตัวสองตัวนี่แม่นบ่ บ่แม่นเนาะ อ้าวหมื่นสองตัวนี้นะครับ
นี่หมื่น สองพันห้า
หมื่นสองพันห้าร้อยตัวแดงคนนี้ป่ะนี่
ตัวแดงนะก็หมื่นสองพันห้า
เออหมื่นสองพันห้าร้อยสูสีกันนะครับราคา หมื่นสองหมื่นสองตัวได้อีกป่ะนี่ข้างหลังนี่บ่
หมื่นสองอยู่นี่
ราคาห้องไว้แม่สาวรุ่นรุ่นส่วนสูงกับประมาณร้อยสามสิบถึงสามสิบห้า รายละหนึ่งหมื่นสองพัน อันนี้เป็นราคาห้องบ่แม่นราคาขาย
ค่ะ
ราคาห้องคือต่อรองได้นะครับผมต่อรองได้อีกหมื่นหนึ่งขายได้บ่ ขายบ่ได้ก็จะเพิ่งขาย
ค่ะ
หมื่นเอ็ดได้บ่คันขายได้เพิ่นก็สิขายสินะครับพี่น้องเบิดแล้วบ่พี่
ค่ะ
เอาเบิดแล้วว่าซั่นเอาเบอร์โทรไปครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
ห้าเจ็ดเก้าเก้า
ห้าเจ็ดเก้าเก้า ถ้าการพืชผลแต่แต่บ่เนาะ สัญญาณก็ได้ อ้าวฝากคอมเมนต์ที่ชมด้วยพี่น้องนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่ง ราคางัวล่าสุดนำกันครับ ตัวได้พอซื้อก็ซื้อตัวได้พอขายก็ขาย พาเบิ่งอัปเดตราคาช่วงนี้เป็นยังไงอันนี้พาเบิ่งงัวสาวก่อน นี่ก็งัวสาวคือกัน สาวรุ่นๆนี่ไล่จักบาทครับ หมื่นสองพันห้าร้อยอืมห้องซูซีกันเลยนะผมเอาเลือกเอาบาทนี้ หมื่นสองพันห้าร้อยหมื่นสองพันห้าร้อยหมื่นสองพันห้าร้อย มีแต่ตัวงามๆ <laughs> พาเบิ่งงัวงามก็เลยเห็นตัวงามก่อนนะครับผม งัวงามงัวเลี้ยงนั่นละตัวละหมื่นสองสูงกับตัวละร้อยสามสิบห้า
เอาสิบหนึ่ง
เอาสิบเต็มพอดี <laughs> สิบเต็มบ่ได้ดอกก็นะ บ่ได้ค่ารถค่าน้ำมันวะดิ นี่ครับเบิ่งเครื่องเบิ่งหยังเป็นห้องเออเพิ่นต่อสิบเต็ม เพิ่นห้องไว้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้โตเป็นแต่เบิ่งอ่ะล่ะ มันบ่มันก็บ่แม่นโตโค้งโตเนื้อแต่ว่ามันก็ บ่หนีเนื้อปานใดราคาก็ได้ มันตีเนื้อก็สิสูสีกันนั่นล่ะหมื่นหมื่นกว่าๆนี่ครับหนึ่งสองสาม เออเบียดกับมากันเบียดกับมาต่อกัน เพิ่นไว้จักบาทนะครับ
รอบหลายแถว
รอดวะดิ เวียดเวียดครับพวกนั้นเป็นเวียดนาม มาซื้องัวสาวงัวเลี้ยงก็ซื้อกัน แต่ว่าตีราคาเหนือกัน เบอร์โทรมีบ่ครับนี่
นั่นนั่น
เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสองห้า
หกสองห้า
สี่ห้าสามสี่
สี่ห้าสามสี่ตะการ
อาการนักเนี่ย
ตะการกับไล่ละหมื่นสองพันห้าร้อยหมื่นสองพันห้าร้อยครับสูงกับสูสีเพิ่นคัดมาให้แล้ว สูงประมาณร้อยสามสิบสามสิบห้านะครับผม หนึ่งสองสาม อยู่เทิงๆน่ะเพิ่นกำลังต่ออยู่เวียดกำลังต่ออยู่นะครับผมเอาเดินต่อครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งซ้ายซ้ายไทยซ้ายเหนือนำ นี่ครับเดินต่อครับ ตัวนี้ผมตายไปแล้วเมื่อกี้ครับต้นเมียทอง เอาผมพายางมาทำอยู่ บ่รู้ว่าสัญญาณสิดีบ่นะครับฝนมันตกน้อยๆนัดนี่นะครับผมขออภัยนำเด้อพี่น้องขออภัยไปก่อน เพราะผมเห็นงัวหลายผมว่าเป็นแต่เบิงผมก็เลยถ่ายต่อสดให้เบิงนะครับผมนัดนี้ ควายก็ถ่ายเป็นคลิปไว้ให้แล้วแต่ว่าฝนตกจักหน่อย อาจจะสัญญาณบ่ค่อยชัดเจนปานใดก็ขออภัยไปก่อนนะครับผมเอาเดินมาทางผีเป็นอย่างไรทางงัวไทย งัวไทยงัวเหนือนะครับผมพาเบิง นำกันเป็นอย่างไร เป็นอย่างนี้แหละเด้อเนี่ยงัวหลายต้อง ระมัดระวังในข่าวว่าร้อยส้นคนก็มีในงัวก็ได้ หูตาว่องไว ว่ายเล่งามๆแม่นบ่ครับนี่ แม่เล่ บอกเพิ่นไว้จักบาทครับนี่
สองหมื่นห้าร้อย
เบิ่งราคาซื้อหรอกครับเอาตัวนี้เพิ่นห้องไว้สองหมื่นห้าร้อย แม่เล่ นี่ครับหัวโลนเจ้าของเพิ่นไปนั่งกินเขาอยู่ทั้งท้ายรถเพิ่นครับ สองหมื่นห้าร้อย ส่วนสูงกับประมาณร้อยสามสิบห้าครับแม่เล่งามๆแม่สาวเล่ นี่ครับ พอดีเห็นพอดี สองหมื่น ห้าร้อยเพิ่นห้องไว้ จะเห็นหงบ่เห็นเลยพี่น้องลองเบิ่งเห็นบ่เดี๋ยวคนไปเปิดอีกเครื่องหนึ่งลองเบิ่ง สองหมื่นห้าร้อยครับแม่เล่ แม่สาวเล่ เจ้าอันขายหรอพ่อนี่ ยังไม่ได้ขายเนาะ สองหมื่นห้าร้อย แม่เล่แม่ เล่ สองหมื่นห้าร้อย นี่ครับเบิ่งเอา แม่เล่ครับสองหมื่นห้าร้อยเลยพี่น้อง ป้าเบิ่งใส่ละเจ้าของเพิ่นมีเบอร์โทรบ่เนาะ พ่อใหญ่เราบ่มาครับอ้าวบ่เป็นหยังครับเดินต่อเจ้าของเบอร์โทรบ่มีนะครับพี่น้อง เดินต่อไปหาผู้เพิ่นมีเบอร์โทร ผู้เจ้าของอยู่นั่นล่ะ เดินยางต่อ ฝากคอมเมนต์เด้อพี่น้องภาพเสียงชัดเจนดีบ่นะครับคันบ่ชัดก็สิยุติจักหน่อยนี่นะคันบ่ชัดคันพอเบิ่งได้ก็เบิ่งไปก่อน นะครับช่วงนี้ นี่ว่า
ขายเบิดแล้วนี่
แค่บาทเนี่ยสิ
เหลือตัวนี้หกพัน
ห้าพันได้บ่
ห้าพันได้เยอะ กันกันเองกันเองเอาเมื่อเองนะ
เอาเมื่อเอง กันเอง <laughs> เอาเมื่อเองอุ้มเมื่อเอง <laughs> หกพันห้องไว้
พันบาทในห้องไว้
หกพันบาทตัวนั้นนี่แม่นาคกันนี่
แม่นางของไผบ่รู้คือกัน
บ่แต่ว่าของเฮานี่หกพันเหลือตัวเดียวนี่บ่ เหลือตัวเดียวแคนแคนนี่ครับหกพันบาทพอดี อ้าวไผต้องการหลอดไฟกับ
เออไปเนี่ยแม่นี่
กดเอาเด้อ ฟิวแท็กไต่รางตัวแม่ได้เนาะ
เออ แม่สาวน้อยแม่สาวแม่
เนี่ยไปต้องการหลอดไฟ ไล่ยุ่งนะครับผม
แม่เด่นเนี่ย
อ้าว หกพันบาทแม่สาวน้อยสูงกับร้อย ยี่สิบนี่แหละ
เออร้อยยี่สิบ
เบอร์โทรไว้ไอ้
เบอร์เก้าเบอร์เดิมศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามสองเก้า
สามสองเก้า
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
หนึ่งสี่เจ็ดสี่
ครับผมโทรมาเลยเด้อ
โทรมาในเด้อแล้ววะ <laughs> ว่าได้ขายเถื่อบ่
ขายบ่ได้ขายมื้อนี้ เออได้ขายบ่ได้ขายพอโตมื้อ
อ้าวหกพันนี่ขายห้าพันขายแน่นอน
ขาย
เอาไหมเอาไหม
ขาย
<laughs> นี่ดิห้าพันเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมตัวแม่พร้อมได้ครับ มือเรื่องน้ำล่างดีจังว่าแนะนำได้เราบ่ได้ขายแล้วเราอยากขายนี่ ขายลงมาก็น่าแล้วปะ ครับผมเอานี่ละมันมาได้เอาไปต่อเดินก่อนอีกแค่หน่อย เนี่ยบรรยากาศมื้อนี้นะผมงัวเข้าหลายงัวแดงงัวงามงัวสาวงัวทองงัวไทยๆงัวเลี้ยงเข้าหลายอยู่ พาเบิ่งบรรยากาศน้ำกันนัดนี้ งัวไทยกี่เขาเบิดแล้วบ่มาบ่ทันไทยกี่เป็นเถื่อเถื่อเขาก็บ่ได้มาเขาปล่อยขึ้นภูครับไปกิน ไอ้กอเพกกินหญ้าเพก งัวไทยกี่งัว ไทยกระโดนเฮาไทยขี้ป่อ ห่วย ลูกไล่เบิ่งเลยพ่อ
เพิ่งว่าตัวละแสน
ใช่ละตัวละแสนบ่
ผมให้เพิ่นแสนเอ็ด
โอ้เอาแม่เอาแม่ กำลังซ้อมกันอยู่ครับอันนี้เป็นสายไทยกี่ แค่เมื่อละพ่อนี่แน่นี่ พอเขาพญายหรอ
พูดแล้วทำ
พูดแล้วทำบ่
พูดแล้วทำกี่บาทนี่
เจ้าบาทพ่อ
ขายแล้วขายแล้ว ขายจากบาทเพื่อจะแจ้งราคา
ขายยักพัน
ขายสี่พัน
สี่พันห้าร้อยกีบ <laughs> ราคาห้องไว้เอา นี่นี่เอาไปยักบาทนี่แม่เล่ร่อนนี่ อ๋อแปดสิบห้าร้อย
ยันยันห้อง
แม่เล่ <laughs> เอาละห้องไว้แปดสิบห้าร้อย ตัวนี้ไปไปต่อเดี๋ยวแยกไปเบิ่งทางหน้าต่อ เจ้าบาทหัวหน้านี่
หกพันเจ็ดพัน
หกพันยังเออ
หกพันเจ็ด
หกพันเอ็ด
หกพันเจ็ด
เอา ตัวแม่ไป
แม่ครับ แม่ตัวแม่
หกพันเจ็ดร้อย พอเบิ่งบ่หกพันเจ็ดร้อย สายเล่ร่อน สูงก็ร้อย ร้อยสิบเส้นนี่แหละเอา แม่ลี่ตัวเดียวไป
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวนี่
ห่วยคือขายดีก็โม่เลย หัวกีวีว่าแม่นอัน
ขายได้หกสิบเจ็ดร้อยด้วยบ่เลย
หกสิบเจ็ดร้อย ไม่ต่ออีกบ่
บ่บ่
หกสิบเจ็ดร้อยครับ
ก็รู้ได้ร้อยหนึ่งเดียว
ลดได้ร้อย แม่เล่บ่
ไม่ได้ไม่ได้
เล่ร่อนเล่ร่อนเอาหกสิบเจ็ดร้อยโทรมาเบอร์ไหน
มันจะได้โทรอยู่บ่เสีย
เอาลองโทรเบิ่งเพื่อผู้สาวโทรมา
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด ยังละต่อ
สี่สี่สี่
สี่สี่ห้วยคือสี่สี่สี่อะไรเถอะเอา
สี่สามตัว
สี่สามตัว
เก้าหกหนึ่งเจ็ด
เก้าหกหนึ่งเจ็ด สดเลยนี่รายการสดเลยนี่แต่ว่าจะเห็นหงบ่เห็นมาไหน เอา หกพันเจ็ดร้อย นี่ครับแม่เลยหกพันเจ็ดร้อย เบิ่งราคาเอา นี่ หูกีวีอยู่นี่แหละ หกพันเจ็ดร้อย ยางมาเบิ่งอีกจักหน่อยครับ พอพันเท่าไหร่บาทแล้วครับนี่
เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้พ่อพันหน่อย เบิ่งพ่อพันรุ่นๆเพื่ออายุคอกเขามีนะครับผม อันราคาเพิ่นห้องเด้อบ่แม่นราคาซื้อขาย หลายๆคนเข้าใจว่าเพิ่นห้องเจ็ดพันนี่เจ็ดพันอะไรนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยนี่มันบ่แม่นราคาขายนะครับผมเป็นราคาเพิ่นห้องไว้ เจ็ดพันห้าร้อย เพิ่นห้องเจ็ดพันห้าเพิ่นอาจจะขายหกพันห้าจังซี่นะครับ ราคาห้อง บ่แม่นราคาขายเด้อพี่น้องนะครับไปสนใจอยากเอามาขายเองเขาก็สามารถเอามาอยู่ของเขาเอามาตลาดได้นะครับผม นี่เจ็ดพันห้าร้อยใครอยากซื้อก็จังโทรมาเบิ่ง พอพันหน่อยสูงก็ร้อยยี่สิบนี่แหละ บักเทิกน้อย ร้อยเศร้า เบอร์โทรไว้ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
ศูนย์เจ็ดหกสอง
ศูนย์เจ็ดหกสอง อำเภอ
วางวิรวงศ์
สว่างวีระวงศ์ เจ็ดพันห้าร้อย <laughs> ราคาห้องไว้ เบิ่งเอาพี่น้องไว้สิเอาไปแบ่งกันกับว่าเบิ่งเอาต่อเอา <laughs> ไปเฮ็ดหกเจ็ดพูดนี่โอ้พ่ายซี่ อันนี้เว่าความเป็นจริงนะครับผม ห้ามดราม่า
แม่ก็นำอีกสิ
ใช่ครับแม่นบ่ แค่บาทละพ่อแม่มัน
แม่มันแปดพันเจ็ด
แปดแปดพันเจ็ดตัวนี้เบิ่งแม่มัน เอายางมาเบิ่งแม่มัน แม่มันนี่แปดพันเจ็ดร้อยแม่ตัวเมื่อกี้นี่เพิ่นว่า โอ้ นี่ครับจะเห็นหงมาเห็นหรอบ่ <laughs> แปดพันเจ็ดร้อย ห้องไว้แปดพันเจ็ดร้อยตัวนี้เนี่ยพ่อ ตัวสงครามเวียดนามนี่โมเมน ตัวนี้โมมีหมองแป้วเลยสุดยอดแฮง โมมีหมองว่างเลย โอ้สุดยอดหลาย อ้าวแปดพันกว่าบาทครับแปดพันเจ็ดเบอร์โทรเดียวกันนะครับผม อ้าวเดินต่อ ประมาณนี้นะครับผม พิมพ์คอมเมนต์บอกกันเลยพี่น้องภาพเสียงเขาเบิ่งไว้บ่ ชัดเจนแน่บ่ ท่านอยากเบิ่งงัวแน่ใดก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยครับงัวโค้งงัวเนื้องัวหยัง ซ้ำอยู่โซนนี้นะครับผม เดี๋ยวยังเบิ่งงัวโค้งพอจะเอางัวไปขุน เอาโค้งโค้งมันสิถือกว่าคือเขาว่าบ่ แค่บาทน้องขายหรือบ่
ซอยครับ
อ๋อพอแล้วต่ออยู่ ห้องพ่อแค่บาทพ่อตัวนี้
เดี๋ยวน้ำเพิ่นนี่หมื่นหมื่นห้าร้อย
ห้องพ่อแค่บาทครับนี่
ไม่ตัวนี้บอกเก้าพันหาตัวนี้
ฮะเก้าพันห้าร้อย
เก้าสิบห้าสี่สิบนี่ละ
โอ้ท่านมานอมันพี่น้อง <laughs> หัวโลน เก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อยซื้อขายเลย
เบิ่งเอาพี่น้องเก้าพันห้าร้อยฟังว่าผิดแต่ว่าเป็นงัวโค้งเหมาะสำหรับไปทายพยาธิไปบำรุงไปขุน
ว่ายัง
เนี่ยเอาไปฉีดบานฉีดยาฆ่าพยาธิออกไปกินอาหารอ้วนๆกลับมาใหม่หมื่นไป กลับมาใหม่กับหมื่นกว่าแน่นอน เบอร์โทรไปพ่อของพ่อกัน
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสามสี่ห้า
หกสามสี่ห้า
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์ ครับผม อ้าวหกสามสี่เก้าเก้าศูนย์ตัวนี้ เก้าพันบาทซื่อๆ คอมเมนต์คือบ่ค่อยเห็นเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องคอมเมนต์ดูๆเนี่ยยังบ่บ่ค่อยเห็น เพื่อเบิ่งงัวขาวให้แน่ เดี๋ยวผมเห็นว่าผมยังถ่ายให้เบิ่งนะผมใช่ละงัวขาว เดี๋ยวยางชมก่อนสักหน่อย โอ้ตาคุณเดี๋ยวยางมาสิเพื่อน สัญญาณครับ จักเบิ่งได้บ่ได้เลยตาย ยางชมก่อน เอายี่สิบสามนาทีแล้วครับใกล้แล้วล่ะเอา อย่างนี้จักเล็กจักหน่อย อันนี้ผ้าเบิ้งงัวสีขาวคือเพิ่นว่านะครับผม ผมท่านี่กำลังต่อกันลุ่มต่อกันแซวเลย กำลังเหลือกกำลังชมกันอยู่เจ้าว่าละพ่อเนี่ยนี่สีขาวเหรอ
ตัวนี้
คือสีขาวอยู่
เสียวสองพันเลย
หมื่นสอง หมื่นสองสอง
เจ้าสองเลย
เออนี่ครับ อ่าสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาใหม่นำนะครับผมอันนี้เปิดราคาไปสองหมื่นสอง แม่บักใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้านี่ละสี่สิบห้าบวกแม่สาวเหรอ
เจ้าสาว
แม่สาวสีขาว สองปีกว่าขึ้นมา เปิดไว้สองหมื่น สองสอง มันทางโค้งใหญ่โค้งใหญ่แล้วก็บ่จอยปานไหน ส่งกำลังพอดี ครับสองหมื่นสองเนื้อกระถึงแม่นบ่พ่อ
ยังอยู่ครับ
ถ้าตีราคาเนื้อกับซูซีกันเนาะต่อรองได้
เออสองหมื่นเลยราคา
ราคาเนื้อสองหมื่นเท่าไหร่
เขาให้สองหมื่นเหมือนกัน
อืมสายเนื้อเขาก็ให้สองหมื่น วันนี้เนื้อปานไหนเอ้า เพื่อมีผู้มักครับรุ่นนี้สีขาวแม่สาวสีขาว
ซื้อโบสนี่ละ
โบดเอ้าเครื่องเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าห้า
ห้าห้า
เก้าแปดสามแปดเจ็ด
เก้าแปดสามแปดเจ็ด
เนี่ยอยูนาพินครับ
หน้าพิน ตะการบ่ ตะการเอานี่แหละครับหน้าพินตะการ เห็นมั้ยเนาะวันนี้เนาะ ฝนก็ขึ้นย่อยดีเถอะเนาะวันนี้เนาะ อ่ะเบิ่งอีกตัวหนึ่งก็ได้ รูปล้อให้จะว่าครับแบบนี้
หมื่นสองพันห้าครับ
หมื่นสองพันห้าร้อย รูปล้อหน่อย
โฆษณาให้นำเนี่ย
ใช้ของพ่อตัวไหน อันเดียวกัน
ฮะ
<laughs> เดินมาอีกนะยังไง
ฮะ
หมื่นสองพันห้าร้อย
เออ
แม่นบ่พ่อต่อรองในเบิดมือ
แม่
แจ็คบาทเอาเงิน ต่ออะไรเลย
หมื่นสิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อย
เออ
อืมโอ้ หนาดีตัวนี้
โอ้ยลองเบิ่งงัวรูปรอได้
บ่จอย อ้วนดี ว่าเป็นเจ้าของพอดว่า
เออ
<laughs> เบอร์โทรว่าไดพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
แปดเจ็ดหกเก้า
แปดเจ็ดหกเก้า
เออ พยาบาลโนนกระแต
โอ้มีมีหน้าสวงมีกระแตอะไรพออยู่หั่น
นาสวงเลย แม่นเอออยู่หน้าแห่งจัง
ห่วย มาหมกบ่เลยจังไหน เอามาครัวบ่
<laughs> เบิ่งหัวทั้งหมก
ครัวครัว <laughs> หามันหมานพ่อ
เออ
นี่ครับ
ลองให้โซ่แน่จังหวะ
ลงแล้วลงแล้วว่า เราบอกหูว่าทายทอดสดพอไง <laughs> นี่ครับบรรยากาศเนาะเดินต่ออีกแจ๊กหน่อยแจ๊กพอเห็นหงแล้วบ่ล่ะพี่น้อง ท่านี่เป็นยังไงผู้ท่านี่ก็ได้ สายคุ้นบ่ครับท่านี่ แค่ว่าเราว่าขายแล้วบ่
ห้าร้อย
หมื่น หมื่นสิบห้าร้อย
แม่น
หมื่นสิบห้าร้อย
รุดเอาไปละสิบสามร้อยเยอะหนูว่าอ้วนลูกแรกโอ้ลูกแรก
<laughs> กำลังลุดดุดให้กันอยู่กำลังต่อกัน หมื่นสิบห้าร้อยกำลังต่อรองกันอยู่ครับ ตัวนี้ กำลังดุดให้กัน เพิ่นต่ออยู่เลยพี่น้องเอาไปขุน ขุนอ้วนแล้วมาไหม รุดให้กันอยู่สองสามร้อยอยู่ตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว เบิร์ดเอาน้อง เอาต่อเอาพ่อต่อเอาตัวไหนของน้องนี่บ่รุ่นน้อยๆนี่บ่ ลูกกระจอกเจ้าว่าลูกกระจอก
สี่พันแปด
แม่นเบิดเลย
บ่เหลือเหลือตัวเดียวเนี่ยครับ
เหลือตัวเดียวพวกนี้ขายจะบาท
ตัวนี้ของเพิ่น
ฮะ
ของเพิ่นครับ
ของของเพิ่น หมื่นเอ้ย
ขายแล้ว
สี่พันแปดร้อย
ขาย
รุ่นจิ๋วนี่สี่พัน พอพันหน่อย รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋วเบอร์โทรมาได้น้อง
เดี๋ยวนะครับ อีแม่เขาแม่แม่มันก็แม่น
นั่นบ่ทางคุณบ่
มัน ใหญ่ครับ
เอายางมาเบิ่งอีกจักหน่อยสัตว์เอ้ย
ตามไปเลย
ตัวนี้บ่สีขาวนี่บ่ ตัวใด
ใหญ่
อ๋อเอายางทางพี่ก่อนใจเย็นได้น้อง เอามาเบิ่งก็จะเห็นหงบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วล่ะ แม่ท้องเพิ่นว่า เจ้าว่านะน้อง
ครับสามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองพัน
ท้องแปดเดือนกว่าครับ
ท้องแปดเดือน
ใกล้สิออกแล้วครับ
ประกันท้อง สูงกว่าร้อยสี่สิบห้า
แม่น
ประกันท้องแปดเดือน โอ้ไฟหางัวทอง ตัวนี้บ่ผิดหวังครับ
แม่นครับใช่
งัวทอง พร้อมกินน่องเลย
ประกันสีแดงเลยประกันสีแดงเลยลูกมันออกมา
อืมนี่ครับทองใหญ่แล้วพร้อมกินน่องแปดเดือนกว่าแล้ว
แม่นครับ
อีกบัวโดนกินน่องได้นะครับผม เน้นๆเลยตัวนี้ ลูกที่ไหนในท้อง
ลูกตัวที่ สองในท้อง
ลูกที่สองในท้องนะครับหน้าตามัน ผมครับใหญ่แห้งได้ตัวนี้ สูงร้อยสี่สิบห้าใหญ่ใหญ่ เอาโทรมาเบอร์ใดน้อง
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกห้าแปด
หกห้าแปด
หนึ่งห้าสามเก้า
หนึ่งห้าสามเก้า
ครับกัดอำเภอเมืองสามสิบครับ
อำเภอม่วงสามสิบอุบล โอเคมันมาน้อง เนี่ยแม่ท้องแปดเดือน เอาเนี่ยละจักเห็นหงบ่เห็นนะมือนี้สัญญาณจักดีบ่ดี แต่ว่าว่านไทยทอดสดทั้งเอ่อนักทั้งเพจนะครับ Sutthiwat ทั้งเพจอยู่ตาการ ก็ถือว่าชัดเจนดีอยู่เพิ่นว่าเมื่อวานอาจจะอากาศดีกว่านี้นะครับผม ขออภัยพี่น้องไว้ก่อนนะครับนะครับผม อ้าวท่านนี้ขายเรียบร้อยตัวนี้ ซื้อเรียบร้อยบ่
ครับผม
เจ้าบาทแล้วครับ
จะบาทไว้แล้วมันสองสองหมื่นหกห้าร้อย
ซื้อเจ้าบาทครับ โอ้ในของใหญ่ไปเลี้ยง
ครับ
โอ้รุ่นพิเศษครับไปแล้ว ไปขึ้นรถแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วครับผุนเมบักใหญ่ๆสองหมื่นหกคนซื้อกันไปแล้ว นะครับผมอ้าว สำหรับไลฟ์สดครั้งนี้นะครับผมขออนุญาตจากลาพี่และน้องเพียงสนิทก่อนนะครับผม เอ่อสามารถติดตามเอ่ออีกเพิ่มช่องทางหนึ่งนะครับผมทางเพจ Facebook นะครับผม มันจะมีคลิปสั้นคลิปยาวนะครับผมทางเพจ Facebook สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับผม สี่ไปเลี้ยงก็ให้ออกแม่แพ้ลูกครับค้าขายก็ให้มีกำไรทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ